เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกับคลิปเทหน้าตักพากย์ไทยโดยเบลขอบสนามวันนี้มากันที่รายการไตรตันโป๊กเกอร์ไซปรัสในโหมดการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์กันบ้างนะครับ บอกเลยครับผมทัวร์นาเมนต์นี้ฮะค่าสมัครตั๋วเข้ามาเนี่ยไม่แพงครับ สองแสน ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยเบาๆก็เจ็ดล้านบาทเอง โอ้ยตายแล้วอ่ะมาถึง action แรกเป็นของพี่สเตฟานชิดวิกครับโปรโป๊กเกอร์อันดับสี่ตัดสินใจ open raise ไปด้วยไพ่แหม่มแจ็คตำแหน่ง under the gun ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ชิปครับอ้าวต่อมาพี่กิลเบิร์ตตรงนี้มีคู่แปดอยู่ในมือก็นั่งคิดพินิจพิจารณาว่าเอายังไงดีวะก่อนตัดสินใจ call ตามมาครับอ้าวคนต่อไปก็หมอบหมอบมาจนถึงพี่ฟาเตฮิครับที่จังหวะนี้แง้มไพ่ขึ้นมาแกมีเอทสี่หัวใจสองใบทำท่าทางแสดง action เหมือนอยากจะเข้าไปเล่นด้วยครับแต่พอคิดดีๆเออไม่ไหวอย่าฝืนมีคติเขาว่ากันไว้เอาหมอบดีกว่าหมอบมาจนถึงพี่คูดินอฟครับที่มีไพ่แหม่มเก้าอยู่ในมือตำแหน่ง big blind ตัดสินใจ call ขอไปเล่นด้วยอ่ะมาดู flop flop เปิดออกมาเป็นหก สอง หกโพดำสองใบครับเปิดออกมาแบบนี้ทำเอาทั้งสามคนตัดสินใจเหมือนกันเลยครับคือการเลือกจะเช็คไปก่อนนะไปลุ้นต่อกันที่ turn เรามาดู turn ครับเปิดออกมาเป็นแปดโพดำ action แรกเป็นของพี่คูดินอฟครับพี่แกนั่งเล่นนั่ง act ไปครับคำนวณชิปไปอยู่สักพักก่อนตัดสินใจ bet ออกไปที่ สามหมื่นเจ็ดพัน ชิปอ่ะ action ต่อมาเป็นของพี่สเตฟานบ้างครับเจอ action bet ผสม bluff ออกมาแบบนี้ครับยังไงฮะโยนแหม่มแจ็คของตัวเองหมอบทิ้งไปเลยครับโอ้โหไม่สู้อ่ะต่อมาที่พี่กิลเบิร์ตครับตรงนี้นั่งลูบปากรอคน bluff อยู่แล้วจ้าอ่ะใครจะ bluff bluff มาเลยจังหวะนี้ยังคงตัดสินใจ call ไปเฉยๆครับเพราะว่าถือแบบนี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรให้แพ้แล้วอ่ะมาดูริเวอร์เปิดออกมาเป็นสามหัวใจครับโอ้โหเป็นไพ่ที่ไม่เกี่ยวอะไรเลยกับบอร์ดใบนี้นะตรงนี้ action อยู่ที่พี่คูดินอฟครับคิดอยู่สักพักว่าจะเอาอย่างไรดีว่าทรงนี้เออตัดสินใจพูดออกมาว่า all in เทหน้าตักด้วยจำนวนชิปที่มีมากกว่าพี่กิลเบิร์ตพี่แกก็เลยเลือกจะโยนความกดดันให้ไปก่อนนี่แหละแต่ก็ไม่รู้ไงครับว่านี่เป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงเพราะว่าพี่กิลเบิร์ตเนี่ยแก snap call ไปอย่างไวด้วยไพ่แปดแปดที่พัฒนาไปเป็น full house แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหดูดิถามหน่อยครับตรงนี้ถ้าเป็นเพื่อนๆครับเป็นพี่คูดีนอฟจะตัดสินใจเล่นกันแบบไหนกันแน่ครับจะเลือกเป็นฝ่าย bluff สุดตัวแบบไม่กลัวตายหรือจะเลือกเช็คก่อนเพื่อหมอบดีลองคอมเมนต์บอกกันได้ใต้โพสต์นี้เลยนะจ๊ะส่วนผมครับเบลขอบสนามลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวีดัตจ้า